อีกหนึ่งขนมที่เพื่อนขอมา ขนมบ้าบิ่นกรอบนอกนุ่มในแบบใช้ช้อนตวง ไม่ใช้เครื่องชั่งตวง ได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแต่รับประกันว่าอร่อยแน่นอน ไปลงมือทำกันค่ะ ทำไม่ยากเลย ไข่ไก่หนึ่งฟอง เป็นไข่เบอร์สาม ถ้าใครไม่ชอบไข่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สิบ ช้อนโต๊ะตักพูน เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่แป้งข้าวเหนียวขาว สิบหก ช้อนโต๊ะตักพูน แป้งข้าวเหนียวดำ สี่ ช้อนโต๊ะตักพูน แป้งสาลีอเนกประสงค์ สอง ช้อนโต๊ะตักพูน ตามด้วยกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ คนจนกว่าจะไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ ใส่มากกว่านี้ก็ได้ เนื้อมะพร้าวเราใส่ได้ตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วไปตั้งเตากัน กระทะที่เบลใช้วันนี้เป็นกระทะสี่หลุมเจ้าเก่าใบเดิมค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะในการจี่ขนม อ่อนที่สุดเท่าที่เตาแก๊สของเราจะอ่อนได้นะ เราจะลองก้นกระทะด้วยลูกชิดแล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ ใครจะลองด้วยข้าวโพด ลูกชิด ลูกเกดมะพร้าวอ่อน อันนี้ได้หมดเลยนะ หรือว่าใครจะไม่ลองด้วยอะไรเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เทขนมค่ะ ทับลงไปได้เลย ไม่ต้องรอให้กระทะของเราร้อนนะคะ กระทะของเราเป็นกระทะเปล่าๆนะคะ ไม่ทาเนย ไม่ทาน้ำมันค่ะ ใส่ขนมเสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อได้เลย เปิดออกมาแล้วนะคะ ขอบเขาจะเป็นเข้มๆแบบนี้ ให้ใช้ไม้พายค่ะ แซะลงไปตรงขอบนะคะ แล้วหมุนเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านได้เลย ถ้าใครไม่แน่ใจว่าพลิกกลับด้านได้ตอนไหนนะคะ ให้เปิดดูด้านล่างได้เลยนะ ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้ว ก็ให้เพื่อนพลิกกลับด้านได้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสักสองรอบสามรอบค่ะ จี่ให้ด้านนอกเขากรอบๆเกรียมๆจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ดอกจันตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ขนมประเภทนี้อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด ให้ใช้ไฟอ่อนที่สุดเท่าที่เตาของเราจะอ่อนได้เลยนะคะ ด้านนอกเขาจะกรอบ ด้านในจะเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ แต่ถ้าเราใช้ไฟแรงมากเกินไปนะคะ ด้านนอกจะไหม้ ด้านในจะไม่สุกค่ะ ถ้าใครสนใจกระทะสี่หลุมที่เบลใช้ทำขนมก็คอมเมนต์ไว้ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเดี๋ยวเบลใส่สูตรให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะ